ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเนาะวันนี้พบกับผมนะครับ Deer.Kittipon ครั้งนี้มารีวิวเจ้า Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับของปี สองพันยี่สิบสาม เป็นสีขาวล้อแม็กตัวท็อปนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะมาพูดคุยกับเจ้าของรถกันเลยดีกว่าว่าทำไมเขาถึงเลือกมาใช้เวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ ครับคุณบอสสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมนี่ก็คือเจ้าของรถเนาะเดี๋ยวผมต้องถามก่อนเลยว่าทำไมถึงเปลี่ยนมาใช้เป็น Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครับ
อ๋อ เรื่องความประหยัดเลยครับ
ความประหยัดนะครับ
ความประหยัดนี่ต้องยกให้เวฟเลยครับ
แล้วก่อนหน้านี้ใช้ใช้รุ่นไหนมาก่อนครับ
ไอ้ X-Max ครับ Yamaha X-Max
X-Max สามร้อยอ๋อ ตั้งแต่ใช้มานี่ รู้สึกประทับใจตรงไหนบ้างครับของ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครับ
ครับแต่เรื่องประหยัดน้ำมันอย่างเดียวนะครับตอนนี้
ครับผม ประหยัดน้ำมัน
กับค่า service
อืมก็คือหายไปครึ่งๆเลยครับ
หาไม่ขึ้นครับเยอะเลยครับ
<laughs> ไม่ครึ่งครับหายหายไปเยอะเหมือนกัน
ไม่ขึ้นเยอะเลยครับเยอะหายเยอะมาก
อ๋อโอเคครับก็จากหลายๆช่องเนาะเขาก็สอบถามรีวิว Honda Wave เนี่ยมาพอสังเขปแล้วอันนี้ผมก็มาถามจากผู้ใช้งานจริงดีกว่าว่าตั้งแต่ใช้งานมาเนี่ยมีจุดไหนที่ประทับใจอย่างแรกเขาบอกเรื่องของน้ำมันเนาะการประหยัดน้ำมัน
service ถูก
service ถูกพวกค่าอะไหล่พวกค่าสึกหรอนะครับเนาะราคาก็จะลงไปเยอะเลย แล้ว feeling เป็นไงบ้างครับพอมาขับรถเกียร์อ่าพอมาขับรถเกียร์
โอ้โห ต้องปรับตัวอีก เดือนหนึ่งเลยครับ เพราะมันยังไม่ชินเพราะไม่
<laughs>
ก็คือเวฟนี่คือ คันแรกเลยที่ขับเวฟครับ ก่อนหน้านั้นก็ขับแต่พวกออโต้
อ๋อขับรถออโต้มาก่อน
ใช่ครับ
อันนี้คือรถเกียร์คันแรกใช่ไหมครับที่เป็นรถเกียร์
ใช่ครับ
อืม อย่างไฟหน้าเองนี่ก็คือมันเป็นหลอด แอล อี ดี ทั้งโคมเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อเป็น แอล อี ดี อันนี้ขอสอบถามหน่อยแล้วถ้าเวลาแบบใช้งานช่วง
ใช่ กลางคืน
กลางคืนอ่าเป็นไงมั่ง
ไม่สว่าง
ไม่เหรอ
ไม่ไม่สว่าง
ก็คือจะสว่างน้อยกว่าหลอดฮาโลเจนหลอดเหลืองใช่ไหมที่ว่าสาดลงพื้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ถ้าเทียบกัน
ใช่
จากที่บอสเคยใช้งานมาใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้คือของไฟหน้านะครับ
ไม่สว่างแล้วก็ถ้ามีคนซ้อนสองอ่ะ
อืม
โคตรแยงตาชาวบ้านเลย
อ๋อไฟ แอล อี ดี ชอบแยงตาอ๋อก็เห็นหลายๆคนเขาก็พูดกันเหมือนกันนะอ๋อสรุปมันก็มีตรงนี้เหมือนกันเนาะแล้วอย่าง ไฟเลี้ยวไฟหรี่ครับ
เป็น หลอดไม่ได้เป็น แอล อี ดี ครับ
อ๋อก็คือทั้งสองอย่างนี้ยังเป็นหลอดไส้อยู่
หลอดไส้อยู่ใช่ใช่
อ๋อ มันก็น่าจะมีข้อดีเนาะข้อดีก็อาจจะต้อง มันประหยัดป่ะครับถ้าเป็นเป็นหลอดไส้
ถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยครับ น่าจะถูกกว่าแต่ถ้าเป็นพวก ไฟแอล
แอล อี ดี
อี ดี น่าจะแพง
คืออาจจะต้องเปลี่ยนยกแผง
ใช่
เวฟร้อยยี่สิบห้าถ้าตัวเก่าเนี่ยกรองอากาศมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดใช่ไหมครับตัวตัวตัวก่อนหน้านี้เนาะ
ใช่ครับตัวก่อนหน้านี้ใช่น่าจะอยู่ตรงนี้
อ๋อแล้วอย่างของตัวใหม่นี้อยู่ตรงไหนครับ
นี่เลยครับตรงนี้เลย
อ๋อ
คอคอดีมันสั้นเลยครับถ้าเป็น
ครับ
ตัวยี่สิบสามตัวก่อนหน้านี้คือ
จะอยู่ตรงด้านชุดชุดด้านหน้า
อยู่ตรงนี้แล้วก็ยิงยาวลงมา
อ๋อครับผม นี่คือกรองอากาศนะครับอ๋อจะอยู่ตรงส่วนนี้
นี่
กรองอากาศ แล้วก็ด้านหน้านี่ก็เป็น telescopic ธรรมดาใช่ไหมเป็นโช้คธรรมดา แล้วระบบเบรกเป็นไงบ้างครับคุณบอสตั้งแต่ใช้งานมา
เบรกก็
ครับตามความรู้สึกคุณบอสเลยว่า
ถ้าใช้งานปกติ
อยู่ไหม
ไม่ได้เอาไปแว้น
ครับ
ใช้ได้อยู่ครับเบรกดีอยู่
ก็คือเบรกอยู่เนาะมันเป็นเบรก
ใช่
คาลิเปอร์หนึ่ง pot นะเพื่อนๆ
หนึ่งหก
ของนิชิน
นิชชิน
อ๋อแล้วก็พร้อมกับจาน อันนี้แล้วอย่างยางเดิมนี้ขับขี่มาเป็นไงบ้างครับยางเดิม อยู่ไหมเห็นหลายๆคนบอกว่ายางเดิมมันจะลื่นๆหน่อยหมายถึงรถหลายๆรุ่นนะครับแต่ถ้าเป็นเป็นเวฟคันนี้ยาง
ก็โอเคนะครับไม่ไม่ลื่นสำหรับผมมัน หนึบเลยครับ
เบรกอยู่นะครับเนาะ
ใช่จากที่ใช้มาจากตัวจริง
อันนี้เป็น ยางของ
ๆ V น่าจะ V Rubber เนี่ย
V Rubber
V Rubber
อ๋อโอเคครับ V Rubber เป็นยางหน้าเจ็ดสิบทับเก้าสิบ
เก้าสิบ
ขอบสิบเจ็ด
เจ็ด
อ๋อโอเคครับเออแล้วมันมีอย่างหนึ่งที่ที่ที่ผมแบบสงสัยก็คือเห็นหลายคนบอกว่าถ้าจะไปเปลี่ยนแบบ ยางเนี่ยที่เป็นยางธรรมดาเนาะให้เป็นยาง tubeless นี้จะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรบ้างครับคุณบอส
นี่ครับเปลี่ยนเป็น จุกยาง จุกยางตัวนี้
ครับ
แค่นั้นครับให้มันเหมือนกับ X-Max ตัวเนี้ย จุกจุกยาง
อ๋อเปลี่ยนจุ๊บยาง
นี่เปลี่ยนเป็นจุกยางแบบนี้
ให้เป็นของ tubeless ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วอย่างโช้คหน้านี่เป็นยังไงบ้างครับการซับแรงกระแทกเวลาคุณบอสขับขี่
ถ้าขับคนเดียว
โช้คหน้า
ก็โอเคในระดับหนึ่งอะ
อืมโช้คหน้าใช่ไหมครับ
ใช่โช้คหน้าโช้คหลังก็เหมือนกันถ้าคนเดียวคือ โอเคถ้าซ้อนสอง
ครับ
หรือคนชอบเล่นโค้งอะไรเงี้ย
มันจะเริ่ม
โดนมากเลยครับมันจะ
อืม ย้วยถึงถึงขั้นย้วยไหม
ย้วยย้วย
พอสมควรใช่ไหมครับ
ย้วยมาก ใช่
ยิ่งถ้ามีผู้ซ้อนที่น้ำหนักมากขึ้นหรือว่าบรรทุกของ
ใช่ ใช่ย้วยเลย
อืมแต่ถ้าขี่คนเดียวไม่มีปัญหาเนาะ
ไม่มีปัญหา
อ๋อครับผม
ใช้งานดี
โอเคครับนี่ก็เป็นหน้าปัดเรือนไมล์นะครับของเวฟร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่ามันแสดง สัญลักษณ์ยังไงกันบ้างนะครับ
อ่าเกียร์ว่างสองตำแหน่งครับ
อ๋อบอก ทั้งสองตำแหน่งเลยอ๋อ
ใช่ ถ้าเราเข้าเกียร์เป็นเกียร์หนึ่งไฟก็จะหายจะมาขึ้นเกียร์ตรงนี้แทน
อ๋อครับผมสองสามก็คือมีสี่เกียร์ใช่ไหมครับ
สี่เกียร์ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็ตบอีกทีหนึ่งก็จะกลายมาเป็นเกียร์ว่าง
ใช่ครับเกียร์วน
อ๋อเกียร์วน คือน้ำมัน
อืมไม่ขึ้น
น้ำมันที่มีอยู่ หกขีด
น้ำมันหกขีดครับ
อ๋อ
ความจุ ห้าลิตรสี่
อืมความจุห้าจุดสี่ลิตร
ใช่ห้าจุดสี่ลิตร
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้รู้สึกว่า อันนี้มันเป็นช่องอะไรครับเนี่ยคุ้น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 จังเลยช่องนี้
อ๋อ เหมือนเหมือนคันนู้นป่ะครับคันนู้นนะคันนู้นคันนู้นคันนู้น
อ๋อคล้ายๆของคันสีแดงๆนั่นแหละครับอ๋อ
เออสีแดงนู้นเออ
อีกค่ายหนึ่งครับ อีกค่ายหนึ่ง
ของเราเรียนแบบครับ
<laughs> อ๋อเป็นเป็นแรงบันดาลใจ อันนี้ใส่ขวดน้ำได้ไหมครับ
ได้ครับครึ่งลิตรศูนย์จุดห้า
อ๋อ
เอ้ยไม่ใช่ศูนย์จุดห้าดิ
ห้าร้อยมิลป่ะ
ห้าร้อยใช่
อ๋อโอเคครับ ใส่พอดีไหม
พอดีเลย
โอเคครับ แล้วเคยใส่พวกมือถือพวก power power bank ไหมครับ
อ๋อถ้ามือถือใส่ได้เลยครับ นี่มือถือ
อ๋อ มือถือ
เนี่ยพอดีเลย
อืม
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวมาคุยเรื่องเบาะเนาะ อันนี้การนั่งขับขี่เป็นไงบ้างครับ สบายไหมเอ่ย
ไม่สบายเลยครับปวดปวดก้นมาก
อ๋อ ก็ยังมีปวดอยู่บ้างอ๋อ
ใช่ครับปวดมากเลยครับ
<laughs> แต่ว่าก็เห็นเขาก็เหมือนปาดเบาตรงนี้มันมันมันพอช่วยอะไรได้บ้างไหมครับ
ช่วยให้เหมือนกับว่าคนที่ตัวไม่สูงจอดไฟแดงแล้วขาถึงแค่นั้น
อ๋อ ครับผม
ถ้าที่ผมเข้าใจนะ
ครับ
มันเป็นอย่างนั้น
อ๋อ ช่วยในการการนั่งขาเท้าจะได้ถึงพื้นด้วย
ใช่
อ๋อ เดี๋ยวขอดูทางใต้เบาะหน่อยได้ไหมครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง
อ่าโอเคได้ครับ
โอเค นี่ก็คือ U-Box นะครับ U-Box ก็สิบเจ็ดลิตรนะเพื่อนๆ อันนี้ใส่หมวกเต็มใบได้ไหมครับ
ไม่ได้
อ๋อ <laughs> อ๋อตอบแบบนี้เลยเหรอ
เออ
ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้ครับไม่ได้เดี๋ยว
พอพอมีหมวกไหมครับ เอาหมวกมาลองใส่ครับ เอาทั้งสองใบเลยก็ได้ครับ
นี่นี่สองใบนี่เลย
เดี๋ยวลองครับ
ไม่ได้ครับไป
อันนี้ใบแรกนี่จะเป็นเป็นครึ่งใบนะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวผม
เป็นใบ open face ครับ
มาให้ดูโอ้ครับ โอเค
เนี่ยใครบอกใส่ได้
อ๋อปิดชิวลงด้วย อ่า ใส่ให้ดูเลย
นี่ใส่ไม่ได้ปิด
โอเค <laughs> อ่ะแล้วถ้าหงายอ่ะ
ปิดได้ที่ไหนอ่ะถ้าใส่ได้มันไม่ถือหมวกหรอก
ถ้าหงายได้ไหม
หงายก็ไม่ได้โอ้โห
เฮ้ยมัน มันต้องลองนะครับ มันเผื่อจะได้นะครับ
นี่ไง
โอเค แค่วางยังไม่เข้าเลย
ใครบอก ใครบอกใส่ได้ เต็มใบใครบอก
<laughs> เดี๋ยว ทำไมเขาเขาบอกว่าเต็มใบใส่ใส่ได้เนาะมันเต็มใบแบบไหน
นี่เต็มใบ เต็มใบแบบนี้เปล่าที่เขาเข้าใจแบบนี้เปล่า
ไหน
เนี่ยเต็มใบ
<laughs> มันใช่เหรอ อันนี้เขาเรียกครึ่งใบใช่เหรออ๋อ
นี่
แต่ถ้าเป็นแบบนี้ใส่ได้
ใส่ได้
อ๋อปิดได้ชัวร์ๆนะเอาชัวร์ๆเลย
ใช่ปิดได้เลย
อ๋อไม่มีติดนะครับ ไม่มีหมวกเป็นรอย
ติด
อ๋อ โอเคครับ
นี่เต็มใบของเขาแบบแบบนี้เปล่า
แบบนี้หรือเปล่า อ๋อ <laughs> อ๋อต้องเป็นครึ่งใบแบบนี้นะครับใส่ได้สำหรับเบาะแต่ว่าใต้เบาะเนี่ยมันก็ดูกว้างนะผมว่าอืมใส่เอกสารใส่ของได้เยอะพอสมควรอย่างเช่นเสื้อกันฝนเนาะอะไรพวกนี้รองเท้าพอได้นะครับ
ได้ครับได้
อ๋ออ่ามาถังน้ำมันนี่เท่าไหร่นะครับคุณบอส
ห้าจุดสี่ลิตร
ห้าจุดสี่ ลิตรก็ถือว่าถังใหญ่พอสมควรนะครับเพราะ ห้าจุดสี่ ลิตรนี่ไปได้ไกลอยู่เนาะถังหนึ่ง
ใช่ครับ
ประมาณประมาณกี่กิโลครับคุณบอสจากที่เคยขับมาคร่าว
ที่เคยขับ
ๆกลมๆ
สองร้อยเก้าสิบโลคือยังเหลืออยู่ในถังอีก
อืมถือว่าประหยัดนะครับอ่ายางยางหลังครับคุณบอส
ยังหลัง
วีลับเบอร์เหมือนเดิม
ใช่ครับวีลเบอร์
ขนาด
แปดสิบเก้าสิบสิบเจ็ด
อ๋อแปดสิบทับเก้าสิบขอบสิบเจ็ดนะครับก็
ใช่ครับ
ลายเดียวกันเนาะลายเดียวกันกับล้อหน้าเลยอ๋อโอเคครับแล้วอย่างมาคุยถึงเรื่องเบรกหลังเป็นไงบ้างครับเป็นดัมเบรกนี่
ใช่ลายเดียวกัน อุ้ยสุดยอดเลยครับ
ก็เอาอยู่เนาะไม่ได้ขับเร็วมากเลยขนาดนั้น
อุ้ยถ้าขับเร็วนี่เบรกอยู่
ไอ้พูดไปเล่นไปครับ
จริงเบรกอยู่ล้อลากเลยชอบชอบ
<laughs> ล้อ โอ้โหคุณบอยครับอืมนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะที่ว่ารู้สึกว่าเออเป็นความปลอดภัยอ่าเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันนะครับว่าเสียงท่อเวฟร้อยยี่สิบห้าไอเนี่ยเป็นยังไงนะครับผม
อ๋อมันเป็นอย่างนี้ครับ
<laughs> เฮ้ยไม่เล่นอย่างนี้เลยครับไม่เล่นเอาเสียงเสียงท่อเสียงท่ออ๋อสตาร์ทก่อนนะครับ
อ๋อ อ่า เดิมๆครับเดิมๆใช่
อันนี้คือเสียงท่อเดิมๆก็ถือว่าเสียงเสียงทุ้มดีนะครับ
ทุ้มแน่น
อ๋อเพราะว่าด้านล่างนี่เขาก็มีของแคทด้วยนะครับท่อใบนี้
ใช่ครับแคทแคทลูกใหญ่มาก
ถ้าเป็นเดิมๆนี่ อือหือมีแคทด้วยตั้งแต่ใช้งานมาเนี่ยก็เห็นหลายๆท่านบอกว่าชุดสีชอบคอนชอบสั่นบ้างหรือว่าน็อตคลายบ้างคุณบอสเคยเจอปัญหาตรงนี้บ้างไหมครับ
ถ้าเรื่องน็อตยังไม่เจอครับแต่ถ้าเรื่องชุดสีเจอมันตรงนี้จะสั่นสั่นแรงมากกับตะกร้าหน้า
อืม ครับ ก็คือใต้ช่องเก็บของเหรอครับ
ใช่ครับมันจะมีช่องเล็กๆตรงเนี้ยครับมือสอดเข้าไปได้
อ๋อ เอาแล้วแก้ยังไงครับ
ใช้กระดาษครับยัดอุ๊ย
อ๋อใช้กระดาษดันไว้เหรอครับ
กระดาษยัดใช่กระดาษกระดาษดัน
อืมไอการสั่นเสียงอะไรตรงนี้ก็เลยหายไป
ใช่ จะหายไปแต่ก็นานๆจะโผล่มาทีนึง
อ๋อก็คือมีอยู่แค่นี้เนาะที่ใช้งานมาตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนนิดๆอ๋อ
ใช่ ใช่ครับตะกร้าก็สั่น
ตะกร้า
ใช่สั่นน่าจะเป็นของของของเทียม
อืม
เพราะแถมเขาแถมมา
อ๋อครับผมโอเคครับเพื่อนเดี๋ยวเราจะมาลองขับขี่เวฟร้อยยี่สิบห้านะครับนี่เป็นครั้งแรกเนาะที่ผมได้ลองขับขี่โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับอันนี้ก็เป็นการทดสอบขี่ระยะสั้นๆเนาะผมก็ไม่เคยขี่เหมือนกันมาเราสตาร์ทกันก่อนปั๊บ โอเค จากที่ลองนั่งดูรู้สึกว่า มือนะครับเพื่อนๆมันเหมือนมันโน้มมาครับแฮนด์มันโน้มมาแบบเหมือนทรงออกแนวแบบ ไว้หมอบหรือเปล่าเนาะอาจจะทำให้การเลี้ยวเนี่ยมันง่ายขึ้นนะผมว่าโอเคเข้าเกียร์เลย เกียร์หนึ่ง ไป โอเคออกซ้าย เกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์สี่ รู้สึกว่าช่วงเกียร์นะครับเพื่อนๆ มันชิดเหมือนกันนะครับเกียร์หนึ่งสองเนี่ยครับ หนึ่งสองรู้สึกว่าเกียร์ชิดมาก อาจจะใช้ในการออกตัวให้มันดีขึ้นนะผมว่า โอเคถอนมาเกียร์หนึ่ง ไหลไป เกียร์ก็ยังมีความแบบ แป๊กๆเหมือนเดิมนะเพื่อนๆการเข้าเกียร์ต่อเกียร์เนี่ยครับ อันนี้มีสี่เกียร์เนาะโอเคชะลอเบรกก่อน ถอนเกียร์ เกียร์สอง โอเคบิดไป อย่างการวางขานะเพื่อนๆ ตัวผมเองเนี่ย สูงหนึ่งร้อยแปดสิบเนาะรู้สึกว่า เข่าผมสบายมากเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวกลับก่อน เข่าผมไม่โดนครับตอนแรกผมกลัวมากเลยว่าช่วงเข่าช่วงอะไรผมจะมาโดนช่วงนี้ครับเพื่อนๆเวลาวางเข่าเนาะ โอเคสรุปว่าไม่โดนเนาะโอเควางขาได้สบายมากขึ้นครับ เห็นไหม ส่วนการวางเท้าเหมือนเดิมเพื่อนๆมันก็จะวางอยู่ที่จุด พักเท้าเนาะมันก็จะวางอยู่แถวๆเกียร์พอดีนะครับ แต่ว่าเรื่องของ ลักษณะเครื่องยนต์ผมว่า เขาออกแนวกระชากนะกระชากอยู่นะครับ เกียร์หนึ่งเกียร์สองเนี่ยรู้สึกว่า กระชากกว่าถ้าเทียบกับว่าที่ผมเคย ขับยามาฮ่าฟินนะครับ สไตล์เครื่องจะแตกต่างกันพอสมควรเนาะ อันนี้ก็มาลองขี่ระยะสั้นๆดูครับ โอเคก็ไม่ได้ขับยากเนาะ ชอบชอบการ วางแฮนด์วางมืออย่างเงี้ยรู้สึกว่า กระชับดีครับ เบาะนั่งก็นั่งรู้สึกว่า เต็มก้นดีนะครับ อาจจะด้วยว่าเบาะเขา ก็ใหญ่พอนะผมว่าใหญ่พอครับใหญ่พอ โอเค ลองขับขี่ สั้นๆดูเนาะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับเดี๋ยว ครั้งหน้าจะมารีวิวเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์รุ่นไหนก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยเนาะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับก่อนจากกันเหมือนเดิมครับเพื่อนๆราตรีสวัสดิ์ครับบ๊ายบาย